เสือโคร่งหรือเสือลายพาดกลอนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอันดับสัตว์กินเนื้อมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Panthera tigris ในวงศ์ Felidae จัดเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในวงนี้ และเป็นเสือชนิดที่ใหญ่ที่สุดด้วยเสือโคร่งถือเป็นนักล่าระดับสูงสุดของโซ่อาหาร โดยทั่วไปแล้วอาหารหลักของเสือโคร่งคือสัตว์กีบเท้าเช่นกวางหรือหมูป่าเสือโคร่งเป็นสัตว์ที่รักสันโดษมักมีพฤติกรรมการล่าเหยื่อ เพียงลำพังแต่ต้องการถิ่นที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่เพื่อหาอาหารและเลี้ยงลูก โดยเสือแรกเกิดจะอยู่กับแม่ประมาณ 2 ปีก่อนจะแยกตัวออกไปตั้งถิ่นฐานของตัวเอง เสือโคร่งได้รับการจำแนกสายพันธุ์ครั้งแรกในค.ศ. 1758 โดยครั้งหนึ่งเคยอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ตั้งแต่ทางตะวันออกของอานาโตเลียไปจนถึงทางตะวันออกของแม่น้ำอามูรวมถึงทางใต้ของเทือกเขาหมาลัยไปจนถึงหมู่เกาะซุนดาทว่านับตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 เป็นต้นมาถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือโคร่งอย่างน้อย 93% ได้ถูกคุกคามในภูมิภาคเอเชียตะวันตกและเอเชียกลางหมู่เกาะชวาและบาหลี